ทันทีที่คุณเห็น Honda Wave 100S รุ่นปี 2026 เคลื่อนตัวออกมาบนถนนคุณจะรู้ได้ในเสี้ยววินาทีว่านี่ไม่ใช่รถที่ถูกสร้างมาแค่ให้พาคุณจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งเท่านั้น แต่มันถูกสร้างมาเพื่อยกระดับประสบการณ์การขับขี่ในทุกวัน ให้มีสไตล์แข็งแรงและเชื่อถือได้มากกว่าที่เคย ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ WA Auto Review และถ้าคุณเป็นผู้ชมใหม่ที่เพิ่งเข้ามาครั้งแรก อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ด้วย เพื่อไม่ให้พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ๆที่จะช่วยให้คุณตัดสินใจเลือกซื้อได้อย่างมั่นใจ Honda Wave 100S ปี 2026 คือหนึ่งในรถครอบครัวที่สมดุลที่สุดของ Honda ถูกออกแบบมาสำหรับผู้ใช้ที่ต้องการความประหยัด ความสบายและดีไซน์ที่ทันสมัยรุ่นนี้ยังคงรักษาความทนทานในแบบฉบับของ Honda เอาไว้ครบถ้วนแต่เพิ่มเติมด้วยการออกแบบใหม่ การขับขี่ที่นุ่มนวลขึ้นและประสบการณ์โดยรวมที่ดีขึ้นตั้งแต่แรกเห็น สีเทาและสีขาวแบบใหม่ให้ความรู้สึกพรีเมียม เรียบเท่และมีเสน่ห์เส้นสายตัวรถถูกออกแบบให้โฉบเฉี่ยวยิ่งขึ้น ไฟหน้าและแฟริงด้านหน้าให้ลุคที่ทันสมัยกว่าเดิม ทุกส่วนประกอบถูกเก็บงานอย่างเรียบร้อย ให้ภาพลักษณ์ที่สวยสะอาดตาตั้งแต่ด้านหน้าไปจนถึงท้ายรถ ด้านสมรรถนะ Wave 100S ปี 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์ 100 cc แบบ 4 จังหวะรุ่นใหม่ของ Honda ที่เน้นความประหยัดเชื้อเพลิงและการตอบสนองที่นุ่มนวล คันเร่งให้ความรู้สึกชัดเจนไม่กระชากเหมาะสำหรับการขับขี่ในเมืองที่ต้องการความคล่องตัวโดยยังคงความนิ่งและควบคุมง่าย จุดเด่นสำคัญของ Honda คือความทนทานในระยะยาวและเครื่องยนต์รุ่นนี้ก็สืบทอดคุณสมบัตินั้นได้ดีมาก รุ่นใหม่ยังมีการลดแรงสั่นสะเทือนและลดเสียงเครื่องยนต์ทำให้การเดินทางในทุกวันเงียบและสบายมากขึ้น ตำแหน่งเบาะนั่งถูกออกแบบให้รองรับการใช้งานจริง เบาะนุ่มกำลังดีมีความกว้างพอให้ทั้งผู้ขับและผู้ซ้อนรู้สึกสบายแม้ต้องขี่ในสภาพรถติดนานนานท่านั่งเป็นธรรมชาติไม่เมื่อยล้าไม่กดน้ำหนักลำตัวเกินไปแฮนด์บังคับจับถนัดมือและควบคุมได้ง่าย แม้ต้องเลี้ยวในซอยแคบๆขนาดตัวรถที่กระทัดรัดทำให้จอดง่ายเลี้ยวง่ายและคล่องตัวมากในเมืองที่รถเยอะ อีกหนึ่งจุดเด่นของ Wave 100S คือความเบาของตัวรถซึ่งช่วยให้ควบคุมง่ายและยังเพิ่มความประหยัดน้ำมันไปในตัว ผู้ใช้จะรู้สึกได้ทันทีว่ารถตอบสนองอย่างนุ่มนวลและแม่นยำ เหมาะอย่างยิ่งสำหรับผู้เริ่มต้น คนทำงานนักศึกษาหรือผู้ส่งอาหารที่ต้องใช้ความทนทานทุกวัน ระบบกันสะเทือนถูกปรับจูนให้รับมือกับถนนที่ไม่เรียบได้ดี โช้คอัพหน้าแบบเทเลสโคปิกและโช้คคู่ด้านหลังช่วยให้รถทรงตัวดีและให้ความมั่นคงในทุกความเร็ว ระบบเบรกของรุ่นนี้มีการปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้น ให้แรงเบรกที่มั่นใจทั้งขณะขี่คนเดียวและบรรทุกของ ดรัมเบรกทั้งหน้าและหลังยังคงทำงานได้ดีและมีความเสถียร วัสดุเบรกที่ทนทานขึ้นช่วยให้ใช้งานได้นานขึ้นโดยไม่ต้องบำรุงบ่อย ล้อของรถถูกออกแบบให้เกาะถนนดี ปลอดภัยแม้ในวันที่พื้นถนนลื่นหรือมีฝนตก ด้านความประหยัดเวฟเป็นตำนานอยู่แล้ว และในรุ่นปี 2026 นี้ Honda ก็ยกระดับขึ้นไปอีกขั้นด้วยอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงที่ยอดเยี่ยม เหมาะสำหรับคนที่ต้องขี่ทุกวันหรือเดินทางไกล ตัวรถให้ความคุ้มค่ามากทำให้สามารถประหยัดค่าใช้จ่ายในระยะยาวได้อย่างชัดเจน ช่องเก็บของใต้เบาะถูกออกแบบมาให้ใช้งานได้จริง สามารถใส่เอกสารของใช้และอุปกรณ์พื้นฐานต่างๆ ได้ ส่วนท้ายรถยังมีแร็คสำหรับบรรทุกของเพิ่มเติม เพิ่มความสะดวกสำหรับผู้ที่ต้องใช้งานประจำวันหรือทำงานส่งของ คุณภาพการประกอบของ Honda ยังคงเป็นหนึ่งในจุดแข็งที่สุด รุ่นนี้ให้ความรู้สึกแข็งแรงประกอบแน่นสวิตช์ต่างๆ ให้สัมผัสที่ดีใช้งานได้นานตัวรถโดยรวมให้ความมั่นใจว่าใช้งานได้หลายปีโดยไม่งอแง ซึ่งเป็นเหตุผลที่ทำให้ซีรีส์ Wave ได้รับความนิยมอย่างยาวนาน สีเทาและสีขาวแบบใหม่ช่วยเพิ่มความทันสมัย เหมาะสำหรับทั้งผู้ใช้หน้าใหม่และผู้ใช้ที่ต้องการรถที่ดูเรียบร้อย และดูดีในทุกโอกาส Wave 100S ปี 2026 คือรถเรียบง่ายที่ให้ความรู้สึกพรีเมียมในแบบที่ไม่ต้องพยายามมาก และนั่นก็ทำให้มันเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ดีที่สุดในตลาดตอนนี้ เมื่อรวมทุกอย่างเข้าด้วยกัน Wave 100S รุ่นปี 2026 คือรถที่ตอบโจทย์ครบถ้วนไม่ว่าจะเป็นความประหยัดความนั่งสบายการควบคุมง่ายความทนทานและดีไซน์ที่ดูดีแบบใช้ได้ทุกวัน หากคุณกำลังมองหารถคู่ใจที่ใช้งานได้จริงในระยะยาว รุ่นนี้คือคำตอบที่คุณสามารถเลือกได้อย่างมั่นใจ และถ้าคุณชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง WA Auto Review เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆ จากเราที่จะพาคุณไปรู้จักรถรุ่นต่างๆ แบบละเอียดที่สุด